หลังจากฝนตกไป สองชั่วโมง น้ำเต็มไฮ่เต็มนา ดูส่วนมะเขือ สิได้จับอึ่งแทน ว่าห้องอยู่ว่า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  อืมเอา จบแล้วเบิดแล้ว น้ำตาสิไหลแล้ว ว่าเสียง หมาเรื่อยๆ โอ้ย แล้วเราจบละ ดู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  หาเบิ่งว่า แดง โอ้ยมันบ่ได้หรอก เอาเสื้อใดดีล่ะเฮียเนี่ย หือ ถ่ายไปบึดเดียวผ่านไปแค่สี่ชั่วโมง ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อย ว่าอึ่งโฮงซ้ำ อืม แล้วก็อย่างอีบดูฮาแล้วอีมาเรื่อยๆอ่ะ มิดมัดมิดมัด เนย ตายคัก ตายแล้วจบแล้ว ตายแท้ๆ โอ้ว่า จักยังเป็นหยัง จับอึ่งคนนะวะมื้อเนี้ย โอ้ย นี่แล้ว เกษตรกรอะ ฝนตกหลายกับน้ำตาสิแตกสิแตน ท่วมเบิด จักยังเป็นหยัง ตอนแล้งบ่มีก็บ่มี เขาบอกว่าอีสานบัดนี้แล้งเบิ่งหาแล้ว ท่วมเบิด บ่มีหยังอีเหลีย เขียวตึกเขียวตืออยู่มือสวยนี้ โอ้ ตายแย่แย่แย่